เพื่อนๆสวัสดีค่ะวันนี้นาราจะมาสอนเหยียบขวดนะคะ
เหยียบขวดแล้วเอาไปทำอะไรอะคะ
เอาไปขายให้จะได้มีเงิน
อ๋อขวดที่เราใช้แล้วเนี่ยเหรอคะ อ๋อไปขายแล้วเราต้องเหยียบใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันจะได้มีพื้นที่ใส่ถุงเยอะๆใช่ไหมคะอืมอ่ะเดี๋ยวนาราจะเหยียบให้ดูนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องถอดฝาค่ะ ต้องเอาฝาออกถ้าเอาไม่เอาฝาออกได้ไหมคะ อ่า เสร็จแล้วก็เอาใส่ถุงดำไว้ใช่ไหมคะแยกไว้ อืมนี่คือกิจกรรมตอนปิดเทอมใช่ไหมคะ หลังเรียนออนไลน์เสร็จใช่ไหมคะ อ่าช่วยคุณแม่ทำงานใช่ไหมคะเนี่ย อ่าอันนี้น้องเอาน้ำไปกิน ฝาเราไม่รวมเหรอคะ
ไม่รวม
อ๋อ อ่าเหยียบต่อไปเลยนะคะ อืมอันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมง่ายๆเลยยามว่างของเด็กๆนะคะ อ๋อ นารารู้ไหมคะว่าขวดที่เราเอาไปขาย ไม่ค่ะที่เราขายแล้วอะ เราต้อง คะ ตอบไม่ได้